ครับผม ที่เหลือให้น้องทานหมดเลยนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ติดตามด้วยนะครับ พรุ่งนี้ ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับผม คะแนนค่าช่างยังขาดเยอะนะครับ <laughs> 12,000 คะแนนนะครับผม ก็หยิบยืมญาติๆมาก่อนนะครับผม ก็ยังไงก็ให้เร่งให้มันเสร็จไปก่อน แต่ค่อยว่ากันทีหลัง ผ่อนกันทีหลังนะครับผม เทไปเลยครับผม พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เมื่อวานนี้ค้างเหลือก็ 26 ตะกร้า มันไลฟ์กลางวันไม่ได้ สายตาไม่ดี แล้วก็โทรศัพท์มันจอมืด แล้วก็ฮอตสปอตอะไรมันเด้งบ่อยเหลือเกิน อีกเครื่องหนึ่งก็อ่านคอมเมนต์อะไรไม่ได้เลย กราบครับ กราบขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เมตตาน้องแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยนะครับผม กราบขอบคุณนะครับผม ที่เอ็นดูน้องทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ